สวัสดีค่ะทุกคนตามสัญญานะว่าจะลงคลิปบ่อยๆ อันนี้ก็มาลงให้แล้วนะ ไม่ได้ลงมาหลายเดือนเนาะ เออวันนี้เราจะมาฆ่าบอสในเกมนี้ให้ทุกคนดูนะ มันเป็นบอสเต่า แล้วก็คือมาริยาเล่นมานานแล้วนะ เราก็ช่วยมาหมดแล้ว เราเลยต้องแบบ เออ เราเลยต้องแบบ มาสอนทุกคนนะ เพราะว่าเราเล่นมาหมดแล้ว แต่ก็มีบางอันที่เรายังไม่เล่นนะ อันนี้ก็จะตรงบอสเต่าก็ต้องเป็นโรคเต่าเนาะ เออ ก็เล็กๆน้อยๆนะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ สั้นแบบสั้นนะ สั้นอยู่นะ แต่ว่า เราก็ต้องแบบ อะไรอะก็ต้องตัดคลิปต่อไง ก็เลยต้องลงลงช้านิดนึง แต่ด้วยความไม่มีเน็ตอะก็เลยอัดคลิปก่อนแล้วค่อยลง เออ แล้วตอนนี้เราไปกันเถอะเอ้ย ไปกัน go
I said the things you want me to.
งั้นเดี๋ยวคลิปหน้านะเราอะจะมาสอน สอนแบบ
You.
ไม่ใช่สอนสิ เราจะมาเล่นมินิเกมในเกมอันนี้ให้ดูนะ เออ อย่างแรกเนี่ย แล้วก็คือ ขอคิดก่อนจำไม่ได้ ต้องทำยังไงนะ อ๋อ อย่างแรกอะวิธีไปฆ่าบอสเต่าก็คือ ถ้าคนที่เล่นใหม่ๆแล้วเป็นไปเป็นมาไม่เป็นอะก็ต้องสับคันโยกแล้วก็อย่างนี้นะ สับคันโยกอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปเลย แต่ถ้าเราเจอเจ้าเต่าเนี่ย เจ้าเต่าที่มันเป็นซอมบี้ไอเนี้ย เราก็อย่าไปกังวลอะไรนะทุกคน แล้วก็ต้องลงไปเลย เราก็ต้องลงไปนะสำหรับคนที่ฟังไม่ทันนะสำหรับคนที่ฟังไม่ทันก็เอาใหม่นะ ต้องสับคันโยกนะสำหรับคนฟังไม่ทัน ก็ต้องมันมาแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ และสับคันโยกเนี่ยแหละสำหรับคนฟังไม่ทันนะทุกคน ถ้าคนฟังทันก็รอไปก่อน อ่า แต่เราก็ต้อง แต่วิธีจัดการก็คือล่อเต่าลงมานั่นเอง ถ้าไม่ล่อก็ได้นะโจมเราตีเต่าเลยก็ได้ เราไม่ต้องไปล่อเลยเราก็โดดเหยียบเต่าก็ได้เนาะ นี่เต่าข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง เราไม่ต้องไปฆ่านะ เราก็ อืม ไม่ต้องฆ่าเหมือนมาริก็ได้ เราก็กระโดดไปเลย อันนี้ก็ไปเลยสำหรับคนที่นะสำหรับคนที่อยากไปเร็วๆอ่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ทุกคนก็ต้องทำอย่างนี้ ดูคอยดูนะ คอยดูนะทำงี้กดปุ่ม A แล้วก็กดปุ่ม B เร็วๆ กดกดปุ่ม A แล้วก็กดปุ่ม B แบบเร็วเลยนะ เร็วเร็วเลยอะแบบแล้วก็งดการโจมตีศัตรูอะกดปุ่ม A แล้วปุ่ม B เร็วๆ นี่มาถึงบอสเต่าแล้ว ใครฟังไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าอัดช้านิดนึง แต่รวมๆก็คือพูดเร็ว คือ อันกงใสๆเนี่ยแปลว่าเราช่วยแล้วนะทุกคน อันกงใสๆอันไหนแปลว่าเราช่วยแล้ว มา นี่พอโจมตีแล้วเต่าก็จะเป็นสีแดงเนาะ นี่ อันนี้ก็สองรอบ โจมตีเลย โจมตีอย่างนี้ เออ เราต้องหลบก่อนนะ อุ๊ อย่าให้เต่ามันโดนนะ ไม่งั้นหัวใจเราจะลด ลดแบบนั้นแหละ โอ๊ะ ก็กระโดดปื้มเข้าไปเลย นี่ตายแล้วเนาะ งั้นสิ่งอื่นนะเราจะไม่ขออธิบายนะ สิ่งอื่นจะไม่ขออธิบายนะ ก็แค่ หยิบกุญแจแล้วก็ไปช่วยเนาะ แต่อันนี้เราจะไม่ไปช่วยนะ เพราะว่าจะตัดจบคลิปบ๊ายบาย